แต่ก่อนแต่เก่าพันธุ์นี้ยังไม่รู้ปลูกพันธุ์อื่นอยู่ แล้วก็มาพันธุ์นี้ตลอดเลย ก็ต่างอยู่นะ เพราะว่าที่แถวบ้านน้ำมันไม่ค่อยมี แล้วก็ใช้พันธุ์นี้แล้วมันจะน้ำมันมันพอดีกับข้าวโพดจะเก็บพอดีนะ มันก็เลย ถูกใจตรงนี้แหละ พันเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดครับ คือมันฝักใหญ่ เม็ดมันลึกดี แล้วก็เก็บสดได้นอนอมันแรงดี เกิดทุกเม็ดมันจะนอนไม่ค่อยชอบ รักษาง่ายเป็นบำรุงง่ายอะไรเนี่ย โตเร็ว แล้วก็น้ำเราไม่ค่อยดีด้วยตอนหน้าแล้งหลังหลังนาเนี่ยน้ำไม่ดีแถวบ้าน ต้องใช้พันธุ์นี้ถึงจะสมบูรณ์นะครับ น้ำไม่ค่อยต้องมากมายมันก็ได้ ประหยัดไฟด้วยประหยัดน้ำด้วยครับผมเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดครับผม ดอกเสมอดอกใหญ่ดี เกสรเยอะใส่ปุ๋ยสองรอบช่วง เดือนกว่าๆแล้วก็ ห้าสิบกว่าวันก็ใส่ ใส่ก่อนจะถอดดอกก็ใส่ ได้เงินไวมันเก็บสดได้ไวร้อยวันก็เก็บได้เลยเนี่ยเวลาเราเอารถมาเกี่ยวนี่มันเม็ดมันไม่แตกไม่หักนะครับปลูกพันธุ์นี้แล้วสบายใจครับผมข้าวโพดมันทำง่ายทางใดมันก็ได้ ถ้าตั้งใจจะทำจริงๆต้องได้ครับผมข้าวโพดหลังนาต้องเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดครับผม